ส่วนมาตรการช่วยเหลือบรรเทาค่าครองชีพให้กับผู้มีรายได้น้อยผ่านโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับปี 2565 เดิมเนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ลงทะเบียนรอบใหม่ภายในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังแจ้งเลื่อนการประกาศผลการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเพื่อที่จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ร่วมโครงการให้ครบถ้วนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับหลักเกณฑ์ทั้งหลักเกณฑ์ของตัวบุคคลแล้วก็หลักเกณฑ์ของทางครอบครัวด้วยนะคะแต่ทีนี้ผู้ถือบัตรรายเดิมที่มีประมาณ
ครับ ครับ
13 ล้าน2แสนคนไม่ต้องกังวลนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทั้งหมดยังคงรับสวัสดิการผ่านบัตรจนกว่าจะเริ่มโครงการใหม่ค่ะซึ่งในงวดเดือนกุมภาพันธ์ทางกรมบัญชีกลางยังคงโอนเงินเข้าให้ตามปกติค่ะเรื่องนี้เปิดเผยจากนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่ากระทรวงการคลังได้แจ้งการเลื่อนประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 จากกรอบเวลาเดิมที่จะต้องมีการประกาศผลและยืนยันตัวตนผู้ผ่านคุณสมบัติภายในเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งนี้เนื่องจากว่าการลงทะเบียนรอบนี้มีการปรับเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติผู้ร่วมโครงการทั้งเกณฑ์ตัวบุคคลและก็เกณฑ์ครอบครัวจะต้องไปดูถึงรายได้ของครอบครัวด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องว่าตัวบุคคลเนี่ยเป็นผู้มีรายได้น้อยเพราะว่าไม่มีงานทำแต่ว่าครอบครัวเนี่ยฐานะค่อนข้างร่ำรวย
ครับ อืม
แต่ว่าทำไมถึงได้รับสิทธินี้ก็จะไปดูเรื่องนี้ด้วยก็เลยจะต้องมีการตรวจสอบสิทธิโดยหลายหน่วยงานเพื่อให้มีความถูกต้องครบถ้วนโดยกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จแล้วก็จะประกาศให้ประชาชนทราบโดยเร็วค่ะและในขณะที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็จะยังคงดำเนินการโอนเงินสวัสดิการให้ผู้ถือบัตรรายเดิมจำนวน 13 ล้าน2แสนคนตามปกติและในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้จะมีการโอนเงินจะมีการเพิ่มเงินเบี้ยคนพิการสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ถือบัตรประจำตัวคนพิการด้วยค่ะ